เอ๊ะเขาเรียกสกจสำนักงานการเจ้าที่ของกทมกับสถาบันพัฒนา ข้าราชการนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าเราก็พูดเสมอว่า ไม่มีทางเลยที่กทมจะดีกว่าคนที่เรามีได้ เพราะฉะนั้นการมีเจ้าที่มีข้าราชการมีพนักงานที่มีคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับจริงแล้วก็เจ้าที่สำนักงานการเจ้าที่ก็มีภารกิจเยอะนะเพราะเรามีข้าราชการเจ้าที่ถึงเกือบ 80,000 คน ทุกคนก็ต้องมีประวัติต่างๆมีกระบวนการในการ สอบเลื่อนขั้นต่างๆสวัสดิการต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการเพิ่มประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมปัจจุบันฐานระเบียนของข้อมูลข้าราชการทุกคนลูกจ้างยังเป็นอนาล็อกเลยทุกคนก็มีแฟ้มต้องใช้มือเขียนเนี่ย 80,000 รายการยังไงที่เปลี่ยนตรงนี้ไปให้เป็นดิจิตอลที่ทำให้การให้บริการได้ดีขึ้นนะก็คือตัว ส่วนการเจ้าหน้าที่ต้องมีการคิด ประสานงานกับกก.เรื่องตำแหน่งต่างๆให้เหมาะสมเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราจะมีอัตราตาม สำนักต่างๆตามเขตต่างๆแต่มันเป็นอัตราที่มีมานานแล้วอะ โลกเปลี่ยนไปใช่ไหมปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบางงานอาจจะไม่ต้องใช้ละอาจจะต้องเปลี่ยนไปบางงานแทนเพราะฉะนั้นอัตราตำแหน่งที่เหมาะสมต้องคุยกับกก.เพื่อดูว่าโลกอนาคตต้องการงานตำแหน่งไหนอาจจะมีงานที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย นะเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนวิธีการทำงานนะ อันที่สามที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องการแต่งตั้งเรื่องตำแหน่งต่างๆ ก็เน้นเลยว่า หัวใจของความโปร่งใสขององค์กรเนี่ยมันต้องมาจากการที่เราได้คนที่มีความสามารถ คนที่ดีมีคุณธรรมอยู่ในตำแหน่งไง งั้นต้องเน้นเลยว่าการแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนตำแหน่งเนี่ยต้อง มีพื้นฐานจากความสามารถจริงๆมีการระบบการสอบเลื่อนขั้นที่ยุติธรรม นะไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแต่งตั้งโดยใช้เส้น ใช้การซื้อขายตำแหน่ง ทุกองค์กรนะไม่หวังกทมแต่ว่าทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าเป็นราชการเนี่ยตามถ้าเกิดตรงนี้ไม่โปร่งใสแล้วเนี่ยองค์กรไปไม่รอดแน่นอนเพราะสุดท้ายแล้วคนก็จะไปหาผลประโยชน์เพื่อมาจ่ายค่าตำแหน่ง หรือหาความ ผลประโยชน์อื่นๆนะเพื่อมาในการซื้อขายตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถยืนตัวตรงๆตามกฎหมายหรือว่าตามสิ่งที่ควรจะเป็นได้เพราะฉะนั้นความโปร่งใสในองค์กรมันเริ่มจากองค์กรที่มีความยุติธรรมในการแต่งตั้งในการเลื่อนในการพัฒนาคนเอาความสามารถเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นสำนักงานข้าราชการก็จะเป็นตัวสำคัญที่ทำตรงนี้ให้มั่นคงขึ้นส่วนสถาบันพัฒนาข้าราชการเป็นตัวสำคัญเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่ให้ความรู้พัฒนามันตรงกับที่คำว่า lifelong learning นะเพราะฉะนั้นต้องมีหลักสูตรต่างๆที่สามารถ ตอบโจทย์ให้สอดคล้องกับความต้องการของหน้าที่แต่ละบุคคลได้รวมทั้งการพัฒนา ความรู้แล้วก็ career path ของแต่ละคนก็พยายามเน้นว่านโยบายคือว่า สถาบันพัฒนาข้าราชการต้องเน้นคอร์สที่เป็น on demand ด้วยคือไม่ใช่ว่าให้ทุกคนต้องมาเรียนแต่สามารถทำคอร์สซึ่งมีเนื้อหาอยู่บนออนไลน์ คนอยากจะปรับปรุงองค์ความรู้ก็ให้ปรับปรุง สามารถเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการเพราะบางคนจะว่างไม่พร้อมกันก็เอาเทคโนโลยีมาช่วยในการฝึกอบรมมีการคอร์สที่สามารถตอบโจทย์ได้แล้วก็ อนาคตก็คงมีความรู้ที่หลากหลายนะครับแล้วก็พยายามเน้นมีแนวคิดเรื่ององค์กรคุณธรรมที่ให้ทางสถาบันลองไปคิดดูว่าจะเอาแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้กับหน่วยงานในกทมอย่างไรครับก็เป็นหน่วยงานสำคัญนะแล้วก็ได้คุยกันอย่างหลากหลายประเด็นก็คิดว่าน่าจะมีผลที่ทำให้บุคลากรเราเข้มแข็งขึ้นครับ โอเคนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีจ้า